ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกตทุกข์ขอเสนอ นิยายชีวิตรักหักสวาทฆาตกรรมนำชาติพัฒนาห่างไกลยาเสพติดพิชิตความยากจน จากบทประพันธ์ของดมมยันฮี กลรักหัวใจใต้เงาจันทร์ ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากพี่ชายของปรายาได้ฝากรอยแค้นให้กับภพธร เขาก็ได้ย้ายไปอาศัยอยู่ต่างประเทศ ภพธรต้องการล้างรอยแค้นนี้ให้สะอาดเหมือนใหม่ แต่เพราะติดขัดเรื่องของกฎหมายการแก้แค้นระหว่างประเทศ ภพธรจึงได้แต่จับตัวปรายามากักขังไว้ที่บ้านพัก จนทำให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานกับการรังแกสารพัดจากภพธร แต่ท่ามกลางกองเพลิงโทสะที่ปะทุใส่กันและกันนั้น กลับมีเมล็ดพันธุ์ของความรู้สึกบางอย่าง ที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้น โดยที่ทั้งคู่ไม่รู้ตัวเลย กลรักหัวใจใต้เงาจันทร์
ฉันกลับมาแล้ว มีใครอยู่บ้านบ้างเนี่ย นม นมอยู่ไหมเนี่ย
กลับมาแล้วเหรอคะคุณหนูภพธร
อ้าว นม
<laughs> คุณหนูรับอะไรเย็นๆสักหน่อยไหมคะ
ฉันขอน้ำเปล่าสักแก้วแล้วกันนะนม
ได้ค่ะ
ขอบใจ เอ๊ะ เดี๋ยวนม
ค่ะ
ทำไมวันนี้หัวนมดำ
โอ้ คุณหนูช่างสังเกตจังเลยนะคะ
อืม
นมเพิ่งไปย้อมผมมาเมื่อวานนี้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ไหวค่ะช่วงนี้ผมหงอกเหลือเกิน
นอกจากดำแล้ว วันนี้หัวนมอย่างตั้งอีกนะ
อู้
นี่ใส่เจลมาใช่ไหมแหมวัยรุ่นเชียว
คุณหนูขาช่างหัวนมเถอะค่ะ ขอสักวันนะคะ
<laughs> เอาเถอะ เรื่องของหัวนมไม่ใช่หัวฉันอยู่แล้ว เออนี่ เดี๋ยวนมช่วยไปตามปรายาออกมาพบฉันหน่อยนะ
เออคุณตู่คะนมว่า
นม
คะ
นมเรียกฉันว่าอะไรนะ
เออ ตู่ค่ะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเรียกชื่อเล่นฉัน มันเสี่ยง
ขอโทษขอโทษนะคะคุณหนูภพธรคือคือนมอยากให้คุณหนูเลิกขังคุณปรายาไว้ที่นี่เถอะนะคะนมสงสารเธอค่ะนี่ก็ไม่ยอมกินอะไรมาสองวันแล้วนะคะ
นี่นมพูดอะไรออกมา จะให้ฉันปล่อยปูปรายาไปอย่างนั้นเหรอ
คุณหนูค่ะนมว่าคุณหนูเรียกแค่ชื่อจริงก็พอนะคะ
เออเออจริงของนม ขอบใจที่เตือน แต่นมจำไม่ได้แล้วหรอว่าพี่ชายของคุณปรายาของนมทำอะไรกับพวกเราไว้บ้าง
นมจำได้ค่ะนมไม่มีทางลืมแต่คุณปรายาเธอไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยอีกอย่างตอนนี้พี่ชายของเธอก็ไปอยู่ต่างประเทศแล้วจะได้กลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่นมคงจะหลงมารยาของหล่อนละสิ ปรายาที่นมเห็นไม่ใช่ผู้หญิงใสซื่ออย่างที่คิดหรอกนะ
นมแค่ไม่อยากให้คุณหนูทำร้ายเธอค่ะ
ฉันทำร้ายอะไร ก็แค่เรียกมาพูดคุยปรับทัศนคติก็เท่านั้น จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากทำอย่างนี้หรอกนะ แต่ถ้าไม่ใช่ฉันทำแล้วใครจะทำ จะมาทำกันเองไหม เอางั้นไหมฮะ เหนื่อยนะ นึกว่าอยากทำนะเหรอปะโถ พอเหอะ ฉันไม่อยากจะพูดอะไรอีกแล้ว นมไปเอาน้ำให้ฉันแล้วก็ไปตามปรายามา แค่นั้นก็พอแล้ว
ค่ะคุณหนู
นายภพธร นายเรียกฉันมามีธุระอะไร
จะเข้ามาทำไมไม่รู้จักเคาะประตู ไม่รู้จักหรือไงมารยาทผู้ดีเนี่ย
มารยาทผู้ดีมันเหมาะสำหรับคนชั้นสูง แต่มันคงไม่จำเป็นสำหรับคนอย่างนาย
<laughs> ปรายา เธอนี่อวดดีตลอดเลยนะ เห็นนมบอกว่าเธอไม่กินข้าวมาสองวันแล้ว ทำไมไม่กิน
ก็ข้าวมันเน่า ใครจะไปกิน
ข้าวมันเน่าเหรอ เพราะใครล่ะ
ก็แล้วเพราะใครล่ะ
เพราะใคร ถามมาได้ปรายา เธอนี่มันปะโถ เธอจำไม่ได้แล้วไง ว่าใครที่ไปซื้อข้าวมา ซื้อมาเยอะจนกินไม่ทัน และต้องทิ้งค้างจนมันเน่า พูดมาได้ปะโถ นั่นไง ท้องร้องแล้วสินะ หิวแล้วสิ นี่ ฉันซื้อหมี่เกี๊ยวมา อันเนี้ยไม่เน่า เธออยากกินไหมล่ะ ฮะ ถ้าอยากกินก็พูดกับฉันดีๆ ฉันอาจจะใจดีแบ่งให้เธอก็ได้ ไหนพูดสิ คุณภพธรคะ ขอฉันกินเกี๊ยวของคุณหน่อยค่ะ
ไม่มีทางฝันไปเถอะไอ้บ้า
พูดสิ <laughs> ปรายา เธอนี่มันดื้อจริงๆเลย
อีตาบ้า ทำไมต้องแกล้งกันด้วยนะ เห็นฉันเป็นตัวตลกหรือไงอ่ะ พี่ชาย ตอนนี้พี่ชายอยู่ประเทศอะไรคะ ทำไมพี่ชายถึงทิ้งปรยาไป กลับมาค่ะ กลับมาช่วยปรยาให้พ้นจากนรกขุมนี้ทีเถอะ ไปซะ อย่ามายุ่งกับฉัน
นมเองค่ะคุณปรายา เปิดประตูให้นมหน่อยนะคะ นมเอาเกี๊ยวน้ำมาให้ทานค่ะ
ไม่กินค่ะ ปรยายอมตายดีกว่าต้องกินเกี๊ยวของอีตานั่น
โอ้คุณปรายาอย่าโกรธคุณหนูเลยนะคะจริงๆแล้วคุณหนูเป็นห่วงคุณปรายามากนะคะ
เป็นห่วงด้วยการทำร้ายปรยาเนี่ยนะ นมรู้อะไรไหมวันก่อนน่ะไอ้คุณหนูของนมอ่ะมันบอกว่าจะทุ่มโพเดียมใส่ปรยาด้วยค่ะ นม ปล่อยตัวปรยาไปเถอะนะ คืนอิสรภาพคืนให้ปรยาคืนความสุขให้ปรยาเถอะค่ะ
ใจเย็นๆนะคะเรื่องการคืนความสุขเนี่ยคุณหนูภพธรของนมแกถนัดนักล่ะค่ะ เพียงแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา
แล้วเมื่อไหร่ละนมปรยาจะทนไม่ไหวแล้วนะ
ของอย่างนี้มันต้องใช้เวลามันมีขั้นตอนต้องทำตามรถแมพที่คุณหนูเขาวางไว้ค่ะ เออ ทานหมี่เกี๊ยวนี่ก่อนเถอะนะคะนมรู้ว่าคุณหิว นมไม่บอกคุณหนูแล้วค่ะทานซะเถอะนะคะ
งั้นปรยาไม่เกรงใจเลยนะคะ
โอ้โห ดูไม่ค่อยหิวเลยนะคะ
อากาศตอนเช้านี่มันช่างสดชื่นจริงๆเลย ตอนนี้ปรายาจะตื่นหรือยังนะ ไม่รู้เมื่อคืนเธอจะได้กินเกี๊ยวที่เราฝากให้นมเอาไปให้หรือเปล่า คนอะไรก็ไม่รู้ ทำไมดื้ออย่างนี้นะ
แย่แล้วค่ะคุณหนูภพธรแย่แล้วค่ะ
เสียงนมนี่ท่าทางตกใจมีอะไรหรือเปล่า
เออคุณปรยาเธอ
ปรายาปรายาทำไม
คุณปรยาเธอหนีไปแล้วค่ะ
ฮะปรายาหนีไป
คุณหนูรีบตามไปเร็วสิคะ
ปรายาทำไมเธอต้องหนีฉันด้วย เธอไม่รู้หรอว่าฉันเป็นห่วงเธอมากแค่ไหน
โอ้ยจะมัวคิดในใจอยู่ทำไมล่ะคะเนี่ยรีบออกไปตามสิคะ
เออก็จริง
โชคดีจริงๆ เมื่อคืนนมลืมล็อกประตูห้อง เราถึงแอบออกมาได้ ว่าแต่ตอนนี้เราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย อย่าบอกนะว่าเรากำลังหลงป่า ทำยังไงดี เสียงช้าง นี่เราหลงป่ามาลึกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เสียงเสือ ไม่ได้แล้ว เราต้องหนีไปทางอื่น เสียงกระดิ่งแบบนี้มันต้องเป็นงูหางกระดิ่งแน่ๆอ๋อ งูหางระฆังก็มา แย่แล้ว จะหนีไปทางไหนดีเนี่ย ใจเย็นๆปรยา ค่อยๆหาทางออก
ขณะนี้ ผมอยู่ในป่าทางตอนเหนือของประเทศไทย ผมมาตามล่าโปเกมอนสายพันธุ์หายาก ผมต้องการอีกแค่สามตัวเท่านั้นมันก็จะครบเพื่อจะกลับไปยึดยิมคืน
เอ๊ะนั่นนั่นมีคนเดินผ่านมานี่เออคุณคะช่วยด้วยค่ะ
โอ้โอ้นั่นไงมันผมเห็นอะไรบางอย่างอยู่ไหว
เออคุณคะช่วยพาปรายาออกจากป่านี้ทีได้ไหมคะ
ๆโอ้ดูลักษณะท่าทางอย่างนี้น่าจะเป็นปูเกมอนมากกว่า สายพันธุ์นี้จะมีถิ่นอาศัยอยู่ทางภาคเหนือตอนบน ว่าไงจ๊ะแม่สาวน้อย
คุณคะเออคุณรู้ทางออกจากป่านี้หรือเปล่าคะ
แม้ท่าทางของเธอจะดูบอบบางแต่ผมจะประมาทเธอไม่ได้ ผมต้องปฏิบัติกับเธอด้วยความยำเกรง
นี่คุณตกลงคุณรู้ทางออกไหมเนี่ย
แม่สาวน้อยดูเธอเริ่มหงุดหงิดแล้วผมต้องหาจังหวะที่เธอเผลอแล้วเข้าจัดการอย่างรวดเร็วไม่ให้ทันตั้งตัว
เอ๊ะนี่คุณคุยกับใครอ่ะ
ไม่มีอะไรนู่นไงหมูป่า
ไหนคะไหนอ๋อ
นี่ไงเธอเผลอแล้วชิงจังหวะบุกก่อนเลยแล้วกัน
โอ้
นี่สับเขาที่ต้นคอตีเข่าเขาที่ก้นกบอันเป็นจุดศูนย์รวมประสาททำให้เธออ่อนแรง
โอ้ โอ๊ยไอ้บ้าปล่อยฉันนะปล่อยซะโอ๊ย
นี่เรื่องอะไรล่ะนี่
โอ๊ยโอ๊ย
<laughs> เอาละตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของผมอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ เธอหมดแรงที่จะต่อสู้และนี่จะเป็นอาหารเย็นของผม
เฮ้ยนั่นปรยาดิเฮ้ยนั่นแกจะทำอะไรอะ
ฮะพบทร
สำหรับการใช้ชีวิตในป่านี้คุณต้องพร้อมเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันอยู่เสมอ ตอนนี้ มีสิ่งมีชีวิตเพศผู้เดินย่างสามขุมเข้ามาหาผม ลักษณะเขาน่าจะเป็นจ่าฝูงอกผายลายพึงคิ้วเข้มสมกับเป็นผู้นำ ประกายตาที่ดุดันแต่แฝงด้วยความอ่อนโยน แต่ในความอ่อนโยนนั้นก็แฝงด้วยความหงุดหงิดอยู่ภายใน
งุนงิดอะไรไม่ได้งุนงิดอารมณ์ดีปะโท
นั่นไงเขาเผลอแล้วนะผมบุกแล้วนะนี่เฮ้ย
เฮ้ยนี่แกทำอะไรเฮ้ย
นี่ อะไรแก
เอาไปสักดอกนึงนี่
เฮ้ยเฮ้ย
พบทรระวังนะมันมีปืนด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ประยาไม่ต้องห่วงต่อให้มันมีปืนฉันก็ไม่หวั่นเพราะฉันมี
นายมีอะไร
มีเธอไงล่ะประยา
พบทร เปลี่ยนเพลงเถอะ
เพลงออกจะเพราะ นี่ฉันแต่งเองเลยนะเนี่ย
นะคะ
โอ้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 ไม่นะไม่เขาสองคนกำลังมีความรัก
ค่ะ
<laughs> มันเป็นเรื่องผิดกาลเทศะอย่างมากเลยพอเหอะพอเหอะเฮ้ย
เฮ้ยแกพูดใครวะ
พูดกับแกนี่ไง
ไอ้นี่เนี่ยเอา เอาไว้
นี่ไงเออ
ไอ้เอาปืนมาดิเอามาเอามาเอ้ยเอา
เฮ้ยอย่ามาแย่งปืนฉันนะอย่ามาแย่งปืน โอ้
เอา
โอ้ โอ้ โอ้ไม่นะไม่ ผมพลาดท่า โดนปืนลั่นเข้าที่บริเวณช่วงล่างของลำตัว หรือที่เรียกกันว่าแฮมสตริง มันทำให้ผมขยับตัวเคลื่อนไหวได้ยากลำบากมากเลยอ่ะอ๋ออ๋อ
ประยาเธอปลอดภัยแล้วนะ
ภพธรนายโดนมีดแทงที่แขนน่ะ
ไม่เป็นไรฉันทนได้แผลแค่นี้
แต่เลือดนายไหลไม่หยุดเลยนะ
ช่วงระหว่างที่เขาแย่งปืนไปจากผม ผมได้ใช้มีดสปาร์ตาตัดเข้าที่หลอดเลือด artery ของเขา
โอ้ไม่
แสดงว่าไม่เกินห้านาทีเขาจะเสียเลือดจนตาย
ไม่ไม่จริงอ่ะฉันไม่เชื่อ
เชื่อผมเหอะผมจบโททางด้านนี้ ผมตัดเส้นเลือดนี้มานักต่อนนักแล้วไม่ว่าจะเป็นงูเหลือมแอฟริกาหรือควายป่าไบซันตายโหงตายหาคามือผมกันทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ยไอ้บ้าขอเตะให้หายแค้นหน่อยเถอะ
เอ้ยไม่นะไม่แม่สาวน้อยอย่าเตะที่เราวางขาแม่สาวน้อยอย่าเตะวางวางวาง
นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย
วาง วาง
เฮ้ย
วาง โอ้โหโอ้โอ้ไม่นะไม่ ผมผมโดนโจมตีอย่างหนักหน่วง ที่บริเวณกับโปกเกบอลของผม ตัวผมคิดว่าผมคงจะหมดสติภายในไม่ช้านี้
เฮ้ย
เฮ้ยประยาประยาพอเถอะ มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ฉันรู้ตัวว่าฉันไม่น่ารอดหรอก
ไม่นะภพธรนายต้องไม่เป็นอะไร
ประยา ก่อนที่ฉันจะตาย ฉันมีเรื่องที่จะต้องบอกกับเธอ ฉันขอโทษที่มัวแต่จะคิดแก้แค้นเรื่องพี่ชายของเธอ โดยที่ฉันไม่เคยคิดคำนึงถึงความรู้สึกของเธอเลย
ไม่เป็นไรภพธรฉันเข้าใจ
ประยา ขอโทษนะ ที่หาว่าเธอทำข้าวเน่า ฉันฉันรู้ว่าการซื้อข้าวสารมาเยอะๆมันไม่ใช่ความผิดของเธอ ประยา
ค่ะ
ฉันมีของที่จะให้เธอ
ค่ะ
ช่วยล้วงลงไปในกระเป๋ากางเกงของฉันหน่อยสิ
ได้ค่ะ
โอ้โหประยาเธอล้วงลึกไปแล้ว ฉันรู้สึกดีจัง แต่เมื่อกี้เธอล้วงผิดข้างนะ
ค่ะ
เอาใหม่นะ ลองล้วงอีกข้างสิ
ฮะ นี่มัน
ใช่แล้ว ขันสีแดง ขันสีแดงที่ฉันยึดไปจากเธอเมื่อตอนสงกรานต์ ที่ผ่านมาฉันรู้สึกผิดมาตลอดที่ทำให้เธอไม่ได้เล่นสงกรานต์ เธอเก็บขันแดงนี้ไว้ให้ดีนะอย่าให้มันห่างตัวเพราะฉันฉันอยากให้เธอมีอารมณ์ขันตลอดเวลา
ภพธร นายเป็นคนตลกนะ เวลาที่ฉันอยู่กับนายอ่ะฉันก็มีอารมณ์ขันอยู่แล้วฉันไม่ต้องมีขันสีแดงก็ได้
ฉันไม่ไหวแล้วประยา ถ้าฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันอยากจะใช้โอกาสนั้นพาเธอไปเที่ยวประเทศ
ประเทศอะไรคะ
ประเทศ
ฮะ
ซิดนีย์สักครั้งหนึ่ง
บ้าที่สุดภพธรประเทศซิดนีย์มีที่ไหนล่ะ
เอาเหรอ นั่นไงเธออมยิ้มแล้วประยา เธอรู้ไหม เวลาเธอยิ้มเธอสวยมาก ประยา ฉันฝันนะ ว่าเราสองคนจะมีครอบครัว แล้วก็สร้างบ้านหลังเล็กๆที่ทำจากโครงสร้างคอนกรีต
คอนกรีตคอนกรีตพบทอนตับบ้าแต่คนผีทะเล
ฉัน ฉันคงทำตามสัญญาไม่ได้
ไม่นะ
ฉันขอโทษ
เข้มแข็งสิภพธรนายต้องอยู่กับฉันนะ แล้วเราสองคนต้องมาช่วยกันบูรณาการความรักของเราทุกภาคส่วน ไล่ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำนายจะยอมแพ้อะไรง่ายๆแบบนี้เหรอภพธร
ประยา ลาก่อน
ภพธรนายตายไม่ได้นะ I love you.
I so sorry and I love you too ประยา Thank you.
Thank you Tea time.
But still loving you, and I still missing you. Tonight I dreamed about it, but you did never care. ไม่ไหม
โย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 กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยากสวยอยากใสอยากเด่นแต่ว่าดาวเรียนไม่เก่งขอให้ยกมือขึ้น ปกติมันจะเป็นแบบนี้แหละครับ ออกมาก็จะแรป ร้องมีดนตรีออกมาเต้น แต่วันนี้มันไม่ปกติครับ คือเขาให้ผมออกมาเล่า ลองมาพูดอะไรบางอย่างดู ซึ่งสารภาพตรงนี้เลยนะครับ ผมเป็นคนกลัวการออกมาพูดต่อหน้าคนเยอะๆ คุณคงแบบว่าเอาแล้วมึงร้องเพลงก็เวลาร้องมันก็ร้องไปเลยไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดเนื้อร้องก็จำได้อยู่แล้ว พอออกต้องมาพูดจริงๆอย่างเงี้ย มันสั่น มันตื่นเต้นนะครับ กลัวจะจำเรื่องไม่ได้กลัวลำดับเรื่องไม่ถูก กลัวเขาไม่อยากฟังเรา ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับผม คือเฮียเฮียโน้ตเขารู้ว่าผมเวลากลัวอะไรก็ชอบออกไปเผชิญหน้า เขาก็เลยอ่ะ กูยกเวทีนี้ให้มึง ลองดู เล่าได้ นะครับ ก็เลยมีกำลังใจ เลยตัดสินใจครับ เล่าเรื่องเกี่ยวกับความกลัวดีกว่า สุดๆเลยคือผมผมกลัวการขึ้นเครื่องบินครับผม กลัวมาก ไม่รู้ไปจำมาตอนไหนไม่รู้ว่าไปดูหนังเรื่องไหนมาไม่รู้ว่าไปฟังข่าวอะไรแต่รู้สึกว่าภาพที่เห็นภาพในจินตนาการมันน่ากลัวนะการขึ้นเครื่องบินแล้วแบบมีนู่นมีนี่อ่ะ เลยกลัว ทีนี้ เลยมีผลต่อการใช้ชีวิตและการงานนะครับผมต้องทัวร์คอนเสิร์ต เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตแต่ละทีบางทีเขาจ้างไปไกลๆต้องนั่งเครื่องบินไปลูกน้องก็บินไปครับผมขับรถตามไป มันเลยเป็นข้อแม้ในชีวิตนะครับถ้ารับงานวันนี้ที่เชียงใหม่ พรุ่งนี้กูไปเล่นภูเก็ตไม่ได้แล้ว เพราะกูขับรถไปไม่ทันจริงๆลำบากนะครับใช้ชีวิตลำบาก แต่ก็เป็นคนชอบเผชิญหน้า เพราะฉะนั้นก็เลยไปเรียนพารามอเตอร์ครับ เรียนการบินเออแบบลองดูซิ ก็เริ่มทุเลาเออมันมันเอาชนะได้นะความกลัว และมี มีสิ่งหนึ่งเลยที่กลัวมากกว่าการออกมาพูดต่อหน้าคนหรือว่าการขึ้นเครื่องบิน ผมกลัวความรักครับ ไม่ต้องทำหน้าไม่เชื่อกันขนาดนั้นนะนะ จริงๆครับ คุณอาจจะคิดว่าโอ๊ยโจ้อี้บอย นายนี่แบบเจ้าชู้ เพลย์บอย นั่นแหละครับ ไอ้ตรงมุมเนี้ย ที่โดนพระยี่ห้อมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย การมีความรักสำหรับผมไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปตั้งแต่เด็กจนโตในสมัยวัยรุ่นเรากลับมาถึงบ้าน พ่อก็จะ โจ้ เมื่อไหร่จะมีแฟนจริงจังเมื่อไหร่จะแต่งงานอยากอุ้มหลานแล้ว ครับป้าครับครับเร่งมืออยู่นะครับใจเย็นๆนะครับ อายุสามสิบกลับมายังโดนเหมือนกัน แต่ก็จะเปลี่ยนเรื่องราวไปแล้ว โจ้ ป้าว่ามึงทำใครท้องก็ได้นะป้าไม่ว่าหรอก คือมันเริ่มมันเริ่มเสื่อมศีลธรรมแล้ว ตอนนี้สี่สิบ กลับถึงบ้านโจ้ ป้าว่าไม่ทันละมึงไปฝากน้ำเชื้อไว้ดีกว่า ไม่ใช่ว่าไม่อยาก ไม่อยากมีนะ อยากมีครับ อยากมีอยากมีแบบความรักอยากแต่งงาน อยากมีลูก อยากมีทุกอย่าง ก็คิด คิดไปคิดมานะครับก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมวะ นึกขึ้นได้ครับ ผมมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ทุกครั้งที่ผมเผลอ ผมจะพิมพ์ชื่อเขา ลงไปในคอมพิวเตอร์เนี่ย search ทำแบบไม่รู้ตัวนะเผลอนั่งตึ๊ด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 อ๋อไม่มีอะไรครับ ผู้หญิงคนนี้ครับเป็นแฟนของผมตอนสมัยผมเพิ่งเริ่มมาเป็นนักร้อง คบกัน สามสี่ ปี รักกันมากๆมีโครงการจะแต่งงานด้วยกัน น่าจะเป็นคนเดียวเลยล่ะที่รู้สึกอยากจะแต่งงานด้วย แม้แต่ชื่อโจอี้บอยเนี่ยนะครับ ก็เป็นชื่อที่ ผมกับเขา คิดว่าถ้ามีลูกด้วยกันเนี่ยจะตั้งชื่อลูกว่าโจอี้บอย แต่ปัจจุบันก็ยืมมาใช้ก่อน คบกันมีความสุขดีครับ มีความสุขแล้วก็ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเขารู้สึกว่าการมีชีวิต กับ ผู้ชายที่เป็นนักร้องเนี่ยมันมันเหนื่อยบางทีเราไปทัวร์คอนเสิร์ตบางทีอะไร เขาเลยตัดสินใจมาถามผมว่าเธอ เราจะไปต่างประเทศแล้วล่ะ เราจะไปเรียนเราจะไปนิวยอร์ก เธอเลิกตรงเนี้ย ไปเริ่มต้นใหม่กับเราไหม ไปหาอะไรทำกันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ผมก็ เฮ้ยนี่ความรัก แต่นี่ชีวิตเลยอะ เราเลี้ยงดูพ่อแม่เราด้วยอาชีพนี้ ทำเป็นอยู่อย่างเดียวเลย เอาไงดีวะ คือนึกอะไรไม่ออกก็เลยโมโหที่เขาไม่เข้าใจเราอะนะเฮ้ยไม่รู้เว้ย เลือกไม่ได้เธอเลือกดีกว่า เขาก็ งั้นเราไปนะ ไปเลย สามสี่ปีไม่มีความหมาย เรื่องแค่นี้เชิญ ตัดขาดกันตั้งแต่วันนั้น เราก็ไม่คิดไม่คิดจะง้อครับโมโหโกรธทำไมเรื่องแค่นี้เขาเข้าใจเราไม่ได้ ไม่ง้อกันเดือนหนึ่งผ่านไปก็ยังโกรธไม่ง้อเดือนที่สองผ่านไปเริ่มคิดถึงแต่ก็ในใจก็แหมคนเราเดี๋ยวมันก็เลิกกันเดี๋ยวมันก็กลับมาคืนดีกันนะนะ เดือนที่สาม ใจเริ่มแป้วแล้ว เริ่มคิดถึง แต่ก็ ไม่ได้ติดต่อกัน ผมเลย ตัดสินใจออกไปกินเหล้าในคืนหนึ่งนะครับ ไปสีลมซอยสี่นั่งกินเหล้าคนเดียวเลยดื่มดื่มดื่ม ดื่มได้สักแป๊บหนึ่ง ฝนก็เริ่มเทลงมา ตกลงมาหนักเลยครับ ผมก็หยิบขวดหยิบแก้ววิ่งเข้าไปในร้าน ก่อนที่จะเข้าไปในร้านเนี่ย เหลือบมองไปทางหน้าปากซอย มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมา จูงมือผู้ชายมาด้วย ท่ามกลางสายฝนเลย คือแฟนผม น่าจะมากับแฟนใหม่แหละ